สวัสดียามมื้อเช้าจ้ะพี่น้อง ที่วันนี้ตีจะพามาผสมเกสร นี่ มันจะมีมะระลูกเล็กๆตรงนี้ค่ะ เพราะเราปลูกในบ้านเนาะ เราก็ต้องผสมเกสรเพิ่นเองจ้ะ ไม่มีแมลงช่วยเนาะ อันนี้เป็น เดี๋ยวตีเจอดอกตัวผู้ตรงนี้ ก็จะเด็ดเข้ามาเลยจ้า อุ้ย ร่วงซ้ำ ดอกนี่หอมหอมจ้ะ นี่ เดี๋ยวทำการจุ๊บเพิ่นนะคะ เดี๋ยวตีแกะกลีบดอกกันจ้ะ โอเค นี่ แล้วก็จะมาจุ๊บเขา จุ๊บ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 กันจ้ะ นี่ จุ๊บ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 กัน โอ้ย ไม่ถนัด ดอกแตงกวาก็ทำเหมือนกันนะคะ นี่ติดแล้ว ติดแล้ว ติดแล้ว นี่จ้ะ แล้วเขาก็จะติดลูก ติดหมาก ให้เฮาเก็บกินจ้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮาจะพาหน่อย
I'm a potato.
จะพามันดุนมาปลูกกันนี่จ้ะ แต่อากาศยังเย็นอยู่เนาะ แต่ว่าเฮาจะลองปลูกไปสี่ถังก่อนจ้ะ เนี่ย
I'm a potato.
แล้วตีก็จะมาเพาะอันนี้ค่ะ
I'm a potato.
นี่เนี่ยลูก เห็นไหมนี่ โอ้ย เอาออกสิ
Plant these?
เนี่ย this one same we plant that here.
Oh, don't plant them in here?
มันจะมีสีม่วง
Why do you have so much here?
นั่งลง นี่ อีกจะทำปลามา
Is that like this?
เนี่ย มันมีสีม่วง สีแดง สีขาว
Oh no, but this one.
Okay,
This is like the high one.
This one dry one, you see? This one dry one.
Yeah. All of this is dry.
Yeah.
We have to like give them water.
No, not need because the big hole you. We put inside how many?
Like how many?
Three.
No, like five.
Nine, three. Enough. Put here.
One, two.
อันนี้เฮาจะใส่ไปก่อนนะคะ หลังจากนั้นเฮาก็จะเอาดินอันยามเพิ่นออกใบนะคะ เฮาจะเอาดินถมไปเรื่อย Three เนาะ Three enough เนาะ Gonna have plenty around there.
Yeah, I think three is enough.
Enough เนาะ อันนี้ เดี๋ยวอันนี้เอาไว้ก่อน แล้วเราก็เอาสี มันมีสาม สี่อย่างจ้ะ ถูกแค่
I like fill them down.
จ้ะ โอเค นี่ เอาใส่นี่ เอา dirt นี่ เอา dirt ใส่ อันนี้เฮาก็ปลูกอันนี้จ้ะ พามันดุดมาเฮ็ด โฟแล้วเหรอ โฟแล้วยัง เออ ปลูกไว้
Three and four.
แล้วก็วางไว้นี่ เล็กโม่
What's gonna put this one?
นี่นี่ พูดให้หมดก่อน
Take like more pea?
ยะเอ้ยมันตกแล้ว
Oh, oh no.
เห็นไหมหกหมดเลยเอานี่เข้าใส่
Accidentally.
อืม
I put everything in here.
Yeah.
Like, dip, dip,
นุ้ยอย่าพูดอย่างนั้น Take ได้ได้โอเค
And then like this right?
อืม
Okay. Open.
มามาเปิดดูสิเอากับพากันมา เก็บผักป่าจ้ะ มีไหมมีไหมลมแห้งจ้ะมื้อนี้ออกหรือยัง ไหนดูดออกละไปดูด ว้าว นี่ดอกไม้นี่ดอกไม้เนี่ย เห็นไหมนี่ ดอกไม้นี่ นี่ดอกไม้กำลังจะอย่ามันดุด มันดุดแสบมาดุด ดุดแสบมาลูกไปดูข้างหน้าก่อน ดูนี่ก่อน บ่มีเห็ดอันนี้บ่จ้ะ เห็ดที่เราตามหาไม่ปีนี้ยังไม่เจอ นี่ตรงหนึ่งก็จะมี ตรงนี้ยังไม่ได้ออกจ้ะ เห็นอยู่ในน้อยๆเห็นแต่ดอกไม้นี่ อันนี้ก็กินได้จ้ะฝรั่งเจ้าเก็บเอายอดซ้ำนี่แหละค่ะน้อยๆเนี่ยไปกินเป็นสลัดเนาะ มีแต่ดอกไม้ อันนี้ดอกไม้ ดอกสีขาวนะจ๊ะดูสิจะรู้สึกว่ามันหกกว่าเก่าเลยจ้ะวันนี้ลมแห้งแซ่บบ่ดุดแซ่บบ่ดุดฮะดุกดอกไม้ยะ ดอกไม้ยะ <laughs> อย่ามาเก็บยอดฟันสิงโตก่อนจ้ะ เก็บฟันสิงโตก่อน ทางนี้มันจะอุ่นกว่าทางบ้านตีค่ะ เพราะว่ามันอยู่ติดทะเลเนาะ ไป มาดูผักกาด นี่ผักกาดคือบ่มีตรงนี้จ้ะ มีแต่ตัวนี้ ปีนเขาขึ้นมาเลยนี่จ้ะ นี่ผักกาดไปไหนหมดเนาะ เดี๋ยวจะเลย ส่วนพ่อใหญ่เลยไปเบิ่งดอกอันนั้นตัวละ โอ้ สวยจริงๆ ต้นฟันสิงโตอ่อนๆ เลยจ้า ขออย่างเดียวอย่าตะกร้าร่วงก็พอเด้อ งานนี้ โอ้ อ่อนๆ อ่อนๆ เลยจ้ะ ไป ขึ้นไปดูข้างบนน่ะ เห็นอยู่ ก้อนนี้ ก้อนนี้ สุดยอดจ้ะ ได้บ่ อุ้ย เย้ยๆ มีก็คือส่งบ่เข้าแท้เนาะ ผักกาดโขมเห็นอยู่สองสามดอกจ้ะ สองสามยอด ไม่ใช่สองสามดอก บ่น่ะ อันนี้ยอดน้อยๆ เพิ่นจ้ะ ต้นอันนี้กำลังออก นี่ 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 กิ่งชุยชาย อุ้ย ใหญ่ นี่ หอมหอม เบิ่งเด้อ ยอดเพิ่นบ่ เนี่ยค่ะ สวยเนาะ ฟันสิงโต โอ้ ตรงนี้อย่างงามจ้ะ โอ้ย ไฟเออร์วิดก็ออกแล้วนี่ค่ะ ไฟเออร์วิดก็ออกแล้ว พุ้นนะ ของเทิงพุ้นจ้ะ พาด งามคัก แต่ว่าสูงคัก ให้ดูพุ้นนะ รถพ่อใหญ่อยู่พุ้น ตัวนี้ก็ไปแล้วค่ะ เยอะจริงๆ พอแล้ว อันนี้ออกแล้วค่ะ กระเทียมป่า หอมป่า แต่ว่ากอไม่ใหญ่เนาะ อันนี้ก็สะระแหน่ป่าจ้ะ ออกแล้ว นี่จ้ะ แต่ว่าตีบ่เก็บเอาจ้ะ หอมฉุยๆ ส่วนอันนี้คือผักชีล้อมจ้ะพี่น้อง นี่ ทำเป็นสลัดก็ได้ แต่คนไทยเฮาก็สินิยมเอาไปแกงอ่อม กินสด กินกับส้มตอกส้มตำเนาะ ไปคือกันจ้ะ เก็บไปหน้อยนึง ไปใส่กับอ่อม นี่ละ อ่อมสิงโตเฮานี่แหละ แกงอ่อมเนื้อ แกงอ่อมหมูจ้ะ ที่จะอ่อนๆ มันนะจ๊ะ ลมแฮงคัก ยอดอ่อนมันจ้ะพี่น้อง บ้านตีก็กำลังออกจ้ะ แต่ยังไม่เยอะ โอ้ย ไม้ตีตาเมื่อกี้ ก็ได้เก็บผัก ไม้ตีตา เจ็บ ชีล้อม ฝรั่งก็กินได้ค่ะนี่ หม่องที่ตีไปเก็บ ส่งเห็ดเพิ่นก็เก็บค่ะ เพิ่นก็เอาไปส่งร้านอาหารคือกัน หม่องที่ตีไปขายเห็ดให้เพิ่นนะจ๊ะ มีช่วงหนึ่งตีไปพ้อเนาะ ตีก็เลยถามเพิ่นว่า เธอก็เก็บเหรอ ลาวบอกว่าเก็บไปส่งร้านอาหารเพิ่น เพิ่นว่า โอ้ ตีก็ว่า จะเป็นแต่เฮาเก็บเนาะจ้ะเนาะ เจ้าก็ ร้านอาหารถ้าเจ้าก็จะเหมือนกับเป็นร้านอาหารตามฤดูกาลนะจ๊ะ นั่นแหละเพิ่นเก็บเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็จะซื้อ ร้านอาหารตามฤดูกาล ตีก็บ่เอาไปหลายดอกค่ะ เอาไปแกงอ่อมหนึ่งจ้ะ พุ้นน่ะ น้อยๆ เต็มอยู่ นี่อันนี้คือเราที่เรามาเนาะ ทำกับพ่อละจ้ะกินคนเดียวเห็นเยอะรวบ อีกสักหน่อยสักหน่อย นี่อันนี้ก็ดีแต่นี่ เมื่อกี้มาเก็บเฮ็ดน้ำหวาน ไปพอแล้วจ้ะ นี่ก็จะเป็นผักชีอีกแบบนึงค่ะ อันนี้กินได้เนาะ อันนี้ไม่กินหอมจ้ะนี่ กินได้กินกับลาบ กับก้อยได้จ้ะนี่ นี่อันนี้ มันยังน้อยอยู่นี่ค่ะ กินจะหอมหอม